สวัสดีครับ อันนี้เป็น อี พี ต่อมานะครับ จากการทำ ขาวล้อมเหลืองและขาวล้อมขาวนะครับ อี พี ต่อไปจะเป็นการ ไม่ใช่ อี พี ต่อไปสิ เป็น อี พี นี้นะครับ จะเป็นการ เก็บสีขาวให้เข้ามาอยู่ที่มุมแบบนี้นะครับ ทั้งหมดสี่ด้าน โอเค วิธีการทำนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ เราเอาชิ้นส่วนที่มีขาวนะครับ ขาวมุมเนี่ย ขาวมุม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ชิ้นที่ สี่ อยู่ตรงไหน โอเค ชิ้นที่สี่อยู่ตรงนี้ครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่นะครับ โอเค วิธีการทำก็คือให้เอาชิ้นส่วนที่มีขาวนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ นะครับ ชิ้นส่วนที่อยู่ตรงหน้าเราข้างบนนะครับ ใน ใน ในชิ้นส่วนนั้นนะครับ อย่างเช่นนี้ขาว ด้านข้างเป็นสี ส้มนะครับ ขาวส้มอยู่ตรงนี้ วิธีการทำก็คือให้เรา หมุนไปที่แกนสีส้มนะครับ แกนสีส้ม อยู่ตรงนี้ โอเค ขาวส้มอยู่ตรงนี้ โอเค ถ้าสีส้มนะครับที่ชิ้นมุมอยู่ตรงซ้ายด้านซ้ายนะครับ ให้เราใช้วิธีการ ขึ้น ปัด ลง โดยการใช้มือซ้ายนะครับ อ่ะ ชิ้นต่อไป ขาวอยู่ตรงนี้ครับ ขาวน้ำเงิน ขาวน้ำเงินนะครับ เราจะเอาสีน้ำเงินตั้งไปที่หน้าสีน้ำเงิน เสร็จแล้วเราก็ ใช้มือซ้ายนะครับ ขึ้น ปัด ลง โอเคนะครับ ชิ้นที่สองผ่านไป ชิ้นที่สามครับ นี่ขาวอยู่ตรงนี้ ขาวกับแดง ทีนี้เราจะเอาสีแดงนะครับ ตั้งไว้ที่แกนสีแดง อย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็ ขึ้น ปัด ลง โอเคนะครับ ชิ้นที่สี่ ชิ้นที่สี่นะครับ สีขาวอยู่ข้างบน โอเค ทีนี้เราสังเกตชิ้นมุมนะครับ ด้านล่าง ตรงนี้ยังเป็นชิ้นที่ว่างอยู่นะครับ เราเอาชิ้นขาวที่เหลืออยู่นะครับ มาไว้ด้านบนของ มุมที่ว่างอยู่นะครับ แต่ตอนนี้ชิ้นสีขาวเนี่ยมันอยู่ด้านบนนะครับ สีขาวเนี่ยอยู่ด้านบน ถ้าสีขาวอยู่ด้านบนต้องทำไงครับ เราก็ต้อง ขึ้น ปัด ปัด แล้วก็ลงนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้สีขาวนะครับ ตั้งด้านหน้ามาอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ขาวนี้นะครับ เป็นชิ้นส่วนกันกับสีเขียว เราก็จะเอาขาวเขียวนะครับ มาไว้ที่แกนสีเขียวอย่างนี้ หลังจากนั้นเราก็ขึ้น ปัด ลง โอเคนะครับ แบบนี้เราก็จะได้ ชั้นที่หนึ่งนะครับ ชั้นที่หนึ่งอย่างนี้ เต็ม หน้าขาวเต็ม แล้วก็แกนกลางเราจะตรงกับชั้นที่หนึ่งนะครับ แบบนี้ โอเค แต่กรณีนะครับ แบบนี้ นะครับ กรณีแบบนี้เดี๋ยวทำให้ดู กรณีแบบนี้คือ ชิ้นส่วนสีขาวนะครับ มันอยู่ที่มุมด้านล่าง แต่มันผิดชิ้นนะครับ ชิ้นส่วนสีขาวอยู่ด้านล่าง แต่มันไม่ยอมลงไปด้านล่างนะครับ ให้เราใช้วิธีการ แบบเมื่อกี้เลยครับ ขึ้น ปัด ปัด ลงนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดูว่าชิ้นที่เราเอาขึ้นมาเนี่ยนะครับ โอเค ตอนนี้ มันหันหน้าเข้า อ่า มันหันหน้าเข้าเราแล้ว ขาวกับเขียวนะครับ อย่างนี้ โอเค สามารถเก็บได้เลยครับ ขึ้นปัดลง โอเค ชิ้นนี้นะครับ ชิ้นด้านล่าง สีมันไม่ตรงกันนะครับ มันต้องเป็นสีส้มกับสีน้ำเงินนะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นชิ้นที่ผิดอยู่นะครับ เพราะงั้นเราแก้ด้วยการขึ้นปัดปัดลงนะครับ ให้เราสังเกตว่า ชิ้นเมื่อกี้นะครับ โอเค อ่ะ นี่แล้วกัน อันนี้ก่อน อันนี้นะครับก็จะเป็น ขาว น้ำเงินแดง โอเค ขาวแดง เอาแดงนะครับ ไปที่แกนกลางสีแดง โอเค แล้วเราก็จะขึ้นปัด ลง อันนี้ขาวส้มนะครับ ขาวส้ม ขาวส้ม ขาวส้มหมุนมาด้านนี้นะครับ ปัดมาที่ด้านนี้ รอบนี้ขาวส้ม ขาวส้มอยู่ที่มือด้านขวานะครับ เราใช้มือขวาเล่นนะครับ ในการขึ้น ปัดลง โอเคนะ วิธีการขึ้นปัดลงนะครับ เราใช้แค่ มือเดียวนะครับ ขึ้นไปด้านไหนปัดไปด้านนั้น ใช้มือขวาปัดไปด้านโน้นนะครับ ขึ้นปัดลงอย่างนี้ โอเค ชิ้นสุดท้ายนะครับ ขาวกับเขียว ตั้งไปที่แกนสีเขียว ขึ้นปัดลง โอเคนะครับ เป็นอันเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็จะได้ด้านล่างสีขาว ชั้นที่หนึ่งนะครับ เราจะทำเสร็จแล้ว แกนกลางตรงนะครับ โอเค อันนี้เสร็จแล้วนะครับกับ อี พี นี้ หลังจากนั้นนะครับ เราพบกันอี อี พี ต่อไป